แล้วเขาจะคัดเหลือกี่คนน่ะ
ไม่รู้เลยอะพี่ แล้วแต่ปีอะ
ยังไงก็ขอให้ได้เป็นประธานนักเรียนนะเว้ย พี่ว่าเองทำได้อยู่แล้ว
เจอกันพี่
ไปได้แล้ว พี่คิดว่าจะมาไม่ทันซะละ
ฮะรู้
พลุ
น้าสวัสดีครับ
สวัสดีลูกพลุ ของขวัญได้คิวแล้วไปเถอะลูก
พ่อกับแม่ซื้อของที่ร้านค้าส่งเคราะห์ให้พี่รักหรือยังคะ
ซื้อเรียบร้อยแล้วลูก
อ้าวแม่ พ่อลืมฝากเงินให้รักเขาอ่ะ
เอ้า
ไม่เป็นไรนะ รีบเข้าไปเยี่ยมพี่รักนะครับเดี๋ยวผมเอาไปฝากให้เอง
ขอบใจนะ
ขอบใจนะลูกนะฝากด้วยนะ
ครับ
ถึงวันนี้ พวกเขาจะไม่มีผม แต่ผมก็แอบดีใจเสมอ ที่วันนี้ของพวกเขา มีพลุ
ตายายลงมากินข้าวเช้าเร็ว
เอาแล้ว สวยแล้ว <laughs> งั้นเดี๋ยวเราลงไปกินข้าวกันเนาะ
ฉันกินแล้วนะ
<laughs> กินแล้วก็ไม่เป็นไร นี่ ถ้าไม่มีแกอยู่ข้างๆอ่ะฉันกินอะไรไม่ค่อยได้ เนาะ นะ เนาะ ไปนั่งสวยๆนะ ใกล้ๆกันนะ <laughs> ดีมากเดี๋ยวเก็บหวีก่อนนะ ไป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  <laughs> มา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 ลุกขึ้นลุกขึ้นอึ๊บอึ๊บเอ๊บ ไปไปไป <laughs> คนสวยมาแล้ว <laughs> เอานั่งนั่ง นั่ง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 ดีๆ โอ้โหน่ากิน แกงส้มชะอมกุ้ง
ของโปรดยายเลยนะ น้าสายเขาทำมาให้ครับ
โอ้ นี่อย่างนั้นเอางี้ นี่เลยนี่เลยเอา ลองดูนะลองกินดูว่าจะอร่อยเหมือนที่แกเคยทำไหม
นี่มันแกงส้มชะอมกุ้ง ของโปรดเจ้าพลุนี่ แกกินไม่ได้นะ เก็บไว้ให้หลานกิน เธอก็กินไม่ได้กินอย่างอื่นไป นี่มันของเจ้าพลุหลานฉัน